ก็ทำตามภาษาเด็กน้อยไปนะครับ เก่งไม่เก่งก็ติชมมาได้นะครับเพื่อเป็นการ ปรับปรุงแก้ไขของน้องนะครับ น่าจะเพิ่งจับรถไถปีแรกนะครับที่เอาจริงจังนะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโก๋ต๋องนะครับ นี่ให้ดูการไถของ ลีลาของน้องทีมนะครับ ทีมงานสองพ่อลูกนี่ ลุยแพ็คคู่นะครับ มาดูลีลาการไถของเขานะ อยู่กับคูโบต้า แอล ซี ห้าศูนย์แปดนะครับ เป็นงานไถคราด ดิน เหมือนว่าเป็นดินเหนียวนะ แต่มันยังไม่เปียกดินเหนียวปนดินทรายนะครับ ขยันมากนะ เสาร์อาทิตย์เขาก็มานี่เลยช่วยพ่อเขาไถนานะคนละคัน คนละคันกับพ่อ วันหยุดไม่ค่อยได้ไปเล่นไหนหรอกครับ ส่วนมากจะช่วยงานที่บ้านนะเป็นตัวอย่างที่ดีอะมาดูลีลาการไถของเขานะ ดินประมาณนี้ไถ ง่ายนะครับ ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่มันกึ่งง่ายกึ่งยากเลย จะว่าไปเนาะ มันเป็นดินทรายผสมดินเหนียวนะครับออกดินเหนียวซะส่วนใหญ่ ฐานจะเป็นฐานตราช้างนะครับ ก็ทำตามภาษาเด็กน้อยไปนะครับ เก่งไม่เก่งก็ติชมมาได้นะครับเพื่อเป็นการ ปรับปรุงแก้ไขของน้องนะครับ น่าจะเพิ่งจับรถไถปีแรกนะครับที่เอาจริงจังนะ พ่อก็ถอยมาให้คันหนึ่ง ลุยลูกเดียวครับปีนี้ เดี๋ยวดูลายไถของเขานะ มันจะเฉียงนะครับแปลงนี้มันจะเฉียงก็ดูเขาจะ จบงานยังไง โอ้ดับเรียบร้อย มันจะแบ่งแบ่งกึ่งกลางยากหน่อยนะเพราะว่านามันจะเป็น ไอเฉียงเฉียงนะครับ แหลมข้างหนึ่ง มาดูลายไถนะครับ ท่อแต่งด้วย พ่อก็บอกว่าถ้าท่อไม่แต่งไม่มีแรงขับนะ ต้องลั่นเข้าไว้ ฟังเสียงลั่นๆครับ ดินก็แตกกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราจะตามให้ชมจนกว่าเขาจะเสร็จแปลงนี้นะเสร็จนานี้นะ ไปดูเขาจะจบงานยังไง ตรงด้านหน้านั้นมันจะเป็นเฉียงเข้าเลย แคบๆน่าจะประมาณ เจ็ดแปดเมตรได้นะมั้งนะ ซึ่งแปลงแบบนี้มันจะ เก็บขอบยากนะ มาไปแล้ว โอ้พี่โอยแล้ว นี่นะครับการทำงานก็จะต้องมี พ่อตีคู่นะครับยังไม่ปล่อย ถือว่าดีนะครับตรงไหนที่ ลูกผิดพลาดก็จะได้บอกได้สอนกันได้นะครับ พอเขาเก่งเราก็จะปล่อยเขาได้นะครับ ทุกคนแหละมือใหม่มันก็ยังไม่ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คอยฝึกคอยสอนกันไปเนาะ มาแล้วครับเอ็มห้าพัน เอ็มห้าพันในตำนานนะครับ ก็จะถ่ายคู่กันนี้แหละ ถึงตอนเก็บข้างก็บางทีเขาก็ปล่อยให้พ่อเป็นคนเก็บนะครับ โอ้ถอยยาวเลย นะมันเฉียงนะครับ เอ๊ะทีมนี้น่าจะอายุประมาณ สิบห้าน่าจะได้นะครับ อยู่ประมาณชั้นมัธยมสามนะมสาม ถอยยาวอย่างนี้เสียเวลานะครับจริงๆมันต้องเก็บฝั่งนู้นมาด้วยเลย ดีกันนะครับไหนเทียบกันรอยไถระหว่าง แอล สี่ห้า กับ เอ็ม ห้าพัน นะครับเดี๋ยวมาดู สี่ห้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูของ เอ็ม ห้าพัน นะ รอบเครื่องเขาจะเบามากนะ ตัว เอ็ม ห้าพัน เนี่ย ว้า อย่างสวยอ่ะเนียน ดินแตกดีอ่ะ นี่นะครับเป็นงานแพ็คคู่ เอ่อสอนเขารู้จักทำมาหากินโตไปก็ไม่ลำบากนะครับอย่างน้อยเขาเลี้ยง เลี้ยงตัวเองได้ รู้จักอดทนนะ ขยันด้วยนะ อ่ะร่องสุดท้ายนะครับไล่บี้กันมา ได้ตอนนี้ผมว่าโอเคแล้วแหละผ่านแล้วแหละ ตรงไหนที่มันดูไม่เรียบร้อยไม่ละเอียด พ่อก็จะเก็บตามให้นะครับ เป็นการช่วยดูไปอีกทางหนึ่งนะครับแบบนี้เจ้าของนาก็ไม่มีใครว่านะครับ ถูกใจ ให้โอกาสเด็กได้ ฝึกได้หัดกันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูร่องสุดท้ายนะครับร่องเชียงเชียงนี้ ตัวน้องพีมน่าจะขึ้นอีกแปลงนะครับ เห็นไหมเขาก็ไปแปลงต่อไปไถรอ หมดข้าวพันกี่ถุงกัน
นี่คือกับทอง
สิบถุง สิบกระสอบก็ สองร้อยห้าสิบกิโล สอบละยี่สิบห้ากิโล อู้นยาวไปถึงนู่นนะครับ มาดูร่องสุดท้ายนะครับ ตรงขอบตรงริมคันนาจะปล่อยให้พ่อเป็นคนไถนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับบางทีเจ้าของนาพอใจไม่พอใจก็อยู่ตรงการเก็บข้างนี่แหละครับ ถ้าทำดีปีหน้าเขาก็จ้างอีกนะครับทำไม่ดีก็ จบเหมือนกันรถไถมันเยอะนะครับตัวเลือกมันเยอะ อ่านะครับเก็บขอบก็จะเป็นหน้าที่ของ คุณพ่อนะครับ แพ็คคูงี้วันหนึ่งน่าจะได้หลายไร่นะครับ เรมประมาณนี้นะครับกำลังสวย เรมเยอะไปนะข้างๆเขาก็ด่าเราอีก นี่นะครับจบงานก็ประมาณนี้นะครับสวยๆ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามต่อคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ